สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจ ราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สี่ เก้า แปด ห้า แปด ห้า
Sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.
โปรโมชั่นสิริเจริญประจำเดือนสิงหาคม Mother's Day เพียงพาคุณแม่มาใช้บริการ รับเครื่องดื่มฟรีหนึ่งแก้ว พร้อมรับกระเป๋าผ้าหนึ่งใบ เป็นของขวัญวันแม่ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้าสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ กระเบื้องเซรามิกซื้อสิบฟรีหนึ่งแถมกาวยาแนวกันรา ที พี ไอ ขาวไข่มุก หนึ่งถุง มูลค่า สี่สิบห้า บาท อ่างซิงค์ฮอย หนึ่งหลุมไม่พัก พิเศษราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท กระจกคลาสสิกยี่ห้อ ดับเบิลยู เอส พี หกสิบคูณสี่สิบ เซนติเมตร ปกติบานละ สองร้อยสามสิบ บาท พิเศษ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท ฝักบัวเฮเฟเล่ครบชุดปกติชุดละ หกร้อยหกสิบ บาท พิเศษ ห้าร้อยห้าสิบ บาท ตะแกรงกันกลิ่นลวดลายรมดำ ปกติชุดละ สี่ร้อยแปดสิบ บาท พิเศษซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ไม้ฝา ที พี ไอ ขนาด หก นิ้วคูณ สี่ เมตร สีมะฮอกกานี ปกติแผ่นละ เก้าสิบแปด บาท พิเศษซื้อ สิบ แถมหนึ่ง ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือจนกว่าสินค้าจะหมด สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ บริษัทสิริเจริญโฮมสแตนดาร์ดจำกัด โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สี่ เก้า แปด ห้า แปด ห้า และห้างหุ้นส่วนจำกัดสิริเจริญจันทบุรี ศูนย์ผสมสีคัลเลอร์ดีไซน์เซ็นเตอร์ โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สาม สอง สอง แปด เจ็ด แปด สมาคมการค้าและการท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชา สมาคมชาวสวนลำไยจังหวัดจันทบุรี และสมาคมผู้ประกอบการส่งออกทุเรียนมังคุดแห่งประเทศไทย ร่วมประชุมหารือเกี่ยวกับแรงงานต่างด้าว ในการดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาล จันทบุรีจัดแข่งขันมหกรรมกีฬาต้านยาเสพติดสานพลังปัญญาสร้างวิถีสุขกศน.จันทบุรีเกม ที่สนามกีฬาเทศบาลตำบลมะขามเมืองใหม่ เสริมสร้างความสามัคคี ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้กับทีมข่าว My New สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าว My New ประจำวันเสาร์ที่ ห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะ ทางช่องรายการที่ สี่ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันนางสาวกัญญาจันทิมาค่ะ วันนี้เราเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ สำนักงานควบคุมโรคเขต หก ร่วมกับ สสส และจังหวัดจันทบุรี จัดกิจกรรมรณรงค์สร้างกระบวนการเรียนรู้ สร้างค่านิยมที่ดีของพิษภัยเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และยาเสพติดผ่านการชมภาพยนตร์ ที่โรงภาพยนตร์ ห้า เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ บิ๊กซีจันทบุรี สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือ สสส ร่วมกับสำนักงานควบคุมโรคเขต หก เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ จังหวัดจันทบุรี และภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ได้จัดกิจกรรม กระบวนการเรียนรู้สร้างค่านิยมที่ดี ผ่านการชมภาพยนตร์โดยมีดอกเตอร์การเป็นปีชิตานนท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธาน โดยครั้งนี้เป็นการนำเด็กเยาวชนกลุ่มเป้าหมาย ร่วมชมภาพยนตร์เรื่อง A Royal Hangover เมาเกลื่อนเมือง ที่สะท้อนชีวิตและสังคมของเมืองที่มีสภาพแวดล้อมเสี่ยง จากพฤติกรรมการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ส่งผลเสียต่อร่างกาย กระทบระบบเศรษฐกิจสังคม และความเป็นอยู่ ต้นเหตุของการเกิดอุบัติเหตุ การทะเลาะวิวาท และปัญหาอาชญากรรม เนื่องจากขาดสติโดยครั้งนี้เป็นการสร้างกระบวนการเรียนรู้แก่สังคม ให้ตระหนักถึงปัญหาและผลกระทบของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมของผู้เข้าร่วมโครงการ ก่อนขยายผลไปยังเพื่อนๆในสถานศึกษาและชุมชนตอบโต้กิจกรรม ส่งเสริมการตลาดของธุรกิจแอลกอฮอล์ข้ามชาติ ที่พยายามเข้ามาแทรกแซงตลาดในประเทศไทย ป้องกันนักดื่มหน้าใหม่และลดจำนวนผู้ที่ติดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สมาคมการค้าและการท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชา สมาคมชาวสวนลำไยจังหวัดจันทบุรี และสมาคมผู้ประกอบการส่งออกทุเรียนมังคุดแห่งประเทศไทย ร่วมประชุมหารือเกี่ยวกับแรงงานต่างด้าว ในการดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาล นายพีรณัฐ รัตนวโอภาส นายอำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี พร้อม ดอกเตอร์รัฐวิทย์ตั้งเกียรติพัชระ นายกสมาคมการค้าและการท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชา ร่วมกับสมาคมชาวสวนลำไยจังหวัดจันทบุรี และสมาคมผู้ประกอบการส่งออกทุเรียนมังคุดแห่งประเทศไทย จัดประชุมครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบ ณ ห้องประชุมสำนักงานตลาดบ้านแหลม อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี โดยมีการชี้แจงกับสมาชิกให้ทราบ เกี่ยวกับเรื่องการจัดตั้งศูนย์รับแจ้งการทำงานของคนต่างด้าว จังหวัดจันทบุรี และแนวทางปฏิบัติของนายจ้างและลูกจ้าง ตามสรุปประกาศกระทรวงแรงงาน เรื่องหลักเกณฑ์ วิธีการและเงื่อนไขการอนุญาต และให้ทำงานตามพรบ สองพันห้าร้อยหกสิบ และในที่ประชุมมีมติร่วมกันว่าจะทำการยื่นหนังสือต่อนายวิทูรัตน์ศรีนาม ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ในเรื่องขอให้จังหวัดช่วยอำนวยความสะดวกในเรื่องของแรงงานแบบ One Stop Service คือให้ทางจังหวัดจัดเจ้าหน้าที่จากสำนักงานจัดหางานจังหวัดมาเปิดจุดอำนวยความสะดวกเกี่ยวกับแรงงาน ณ จุดผ่านแดนบ้านแหลม หรือจุดผ่านแดนบ้านผักกาดก็ได้ และในวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ ทางสมาคมจะเดินทางเข้ายื่นหนังสือต่อผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เพื่อรับทราบและพิจารณาหาทางดำเนินการแก้ไขต่อไป เทศบาลเมืองท่าช้างรักษาโรคสะเก็ดเงินให้กับผู้ป่วยค่ะ เมื่อเวลา สิบสี่ นาฬิกา นายเฉลิมพลศักดิ์คำ นายกเทศมนตรีเมืองท่าช้าง สโมสรโรตารี่จันทบูรณ์ คณะผู้บริหาร เจ้าหน้าที่ และพนักงาน รักษาโรคสะเก็ดเงินให้กับผู้ป่วย เปิดรักษาฟรีเฉพาะวันพฤหัสบดี เวลา สิบสี่ นาฬิกา ที่ศูนย์บริการทางสังคมแบบมีส่วนร่วม เทศบาลเมืองท่าช้างยาที่ใช้รักษาเป็นยาสมุนไพรแบบต้มอาบ การรักษาผู้ป่วยรายใหม่ต้องมารักษาด้วยตัวเองก่อนเพื่อดูแผลและทำความเข้าใจการรักษาอย่างถูกวิธี ผู้ป่วยต้องควบคุมอาหารที่รับประทานด้วย ไม่ควรทานอาหารทะเล ผลิตภัณฑ์จากทะเลทุกชนิด ของหมักดองทุกชนิด รวมทั้งไข่ ไม่สัมผัสและรับประทานอาหาร หรือผลไม้ที่มีสารเคมีมากๆ ทานได้เฉพาะข้าว หมูผัก การปรุงอาหารใช้ซีอิ๊วขาว การดูแลตนเอง ไม่ควรเครียด นอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ ออกกำลังกาย จะหายเป็นปกติเร็ว สำหรับเงินที่ผู้ป่วยได้บริจาคนั้น นายกเฉลิมพล จะนำไปเป็นค่าใช้จ่ายในการรักษาและดูแลผู้ป่วย รวมทั้งซื้อสมุนไพรสำหรับปรุงยา ผู้ที่จะสั่งยาทางไปรษณีย์ได้นั้น จะต้องเดินทางมารับการรักษาด้วยตนเอง ที่เทศบาลเมืองท่าช้างก่อน อย่างน้อยหนึ่งครั้ง ผู้ที่มีจิตศรัทธาประสงค์จะบริจาคเงิน หรืออุปกรณ์ทางการแพทย์ รวมไปถึงเลี้ยงอาหารกลางวันผู้ป่วย สามารถเดินทางมาบริจาคได้ด้วยตนเอง ณ เทศบาลเมืองท่าช้าง หากต้องการสอบถามข้อมูลต่างๆ กรุณาเพิ่มเพื่อนใน ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ สาม เก้า สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด ในวันและเวลาราชการค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันกับข่าว My News ช่วงที่สองค่ะ
从事发时的监控来看，一辆红色的私家车在由北往南行驶至丁村。
Ух ты, ебать!
Way to deal with persecution or how to deal with suffering. And I always feel bad for the people in their churches because if we don't know what's going to happen.
Speedway. Two died on Saturday and one on Sunday. It's not yet known what led to the deaths, but at the same rave last year, two college students died, died of drug overdose.
โอ้ดีแล้วลูกมันกิ่งแล้วครับ ไปแล้วเอาไปอยู่ดอกเอาไปอยู่ เอาไปอยู่กันน้ำกันแนวนี่เอาไปอยู่เฮ้ยรถพ่วง
คุณผู้ชมคะช่วงนี้เรากลับมาพบกันกับข่าว My News ช่วงที่สองค่ะจันทบุรีจัดแข่งขันมหกรรมกีฬาต้านยาเสพติดสานพลังปัญญาสร้างวิถีสุขกศน.จันทบุรีเกมที่สนามกีฬาเทศบาลตำบลมะขามเมืองใหม่เสริมสร้างความสามัคคี ที่สนามกีฬาเทศบาลตำบลมะขามเมืองใหม่อำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีขบวนพาเหรดของนักศึกษาของศูนย์การศึกษานอกระบบและตามอัธยาศัยจังหวัดจันทบุรีจากสิบอำเภอได้เดินเข้าสู่สนามกีฬาโดยแต่ละขบวนมีการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดและน้อมนำแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก่อนที่ดอกเตอร์การเปรมปรีชิตานนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานลั่นฆ้องเปิดการแข่งขันมหกรรมกีฬาต้านยาเสพติดสานพลังปัญญาสร้างวิถีสุขกศน.จันทบุรีมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมสุขภาพพลานามัยของนักศึกษาให้มีความสมบูรณ์แข็งแรงรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เปิดโอกาสให้นักศึกษาได้แสดงความสามารถมีประสบการณ์และทักษะทางด้านกีฬาก่อนพัฒนาสู่การแข่งขันรุ่นประชาชนทั่วไปในระดับต่อไป โดยแบ่งการแข่งขันออกเป็นเจ็ดประเภทคือฟุตซอลวอลเลย์บอลเปตองแชร์บอลกีฬาพื้นบ้านการประกวดขบวนพาเหรดและการประกวดกองเชียร์สำหรับการแข่งขันกีฬานักศึกษากศน.จะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีและสลับสับเปลี่ยนการเป็นเจ้าภาพหมุนเวียนไปตามอำเภอต่างๆครอบคลุมสิบอำเภอของจังหวัดจันทบุรี ต่อไปเป็นข่าวพยากรณ์อากาศค่ะ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ประเทศไทยมีฝนตกชุกหนาแน่น และมีฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก ขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัย ระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยสำหรับทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน มีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร ชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และเรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ทั้งหมดนี้คือข่าว My News ของวันนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของข่าว My News แล้วนะคะ ดิฉันนางสาวกัญญาจันทิมาและทีมข่าว My News ทุกคน ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ประกาศขายที่ดินสวนยาง สิบสาม ไร่ เขตโป่งน้ำร้อน เอกสารสิทธิ์ เป็นโฉนด ที่สวยติดคลอง น้ำประปา ไฟฟ้าพร้อมเจ้าของขายเอง สนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ ค่ะ
สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สี่ เก้า แปด ห้า แปด ห้า
I'm sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.
โปรโมชั่นสิริเจริญประจำเดือนสิงหาคม Masters Day เพียงพาคุณแม่มาใช้บริการ รับเครื่องดื่มฟรีหนึ่งแก้ว พร้อมรับกระเป๋าผ้าหนึ่งใบ เป็นของขวัญวันแม่ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ กระเบื้องเซรามิกซื้อ สิบ ฟรี หนึ่ง แถมกาวยาแนวกันรา ที พี ไอ ขาวไข่มุก หนึ่งถุง มูลค่า สี่สิบห้า บาท อ่างซิงค์ฮอย หนึ่งหลุมไม่พัก พิเศษราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท กระจกคลาสสิกยี่ห้อ ดับเบิลยู เอส พี หกสิบคูณสี่สิบ เซนติเมตร ปกติบานละ สองร้อยสามสิบ บาท พิเศษ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท ฝักบัวเฮเฟเล่ครบชุด ปกติชุดละ หกร้อยหกสิบ บาท พิเศษ ห้าร้อยห้าสิบ บาท ตะแกรงกันกลิ่นลวดลายรมดำ ปกติชุดละ สี่ร้อยแปดสิบ บาท พิเศษซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ไม้ฝา ที พี ไอ ขนาด หก นิ้วคูณ สี่ เมตร สีมะฮอกกานี ปกติแผ่นละ เก้าสิบแปด บาท พิเศษซื้อ สิบ แถมหนึ่ง ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือจนกว่าสินค้าจะหมด สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ บริษัทสิริเจริญโฮมสแตนดาร์ดจำกัด โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สี่ เก้า แปด ห้า แปด ห้า และห้างหุ้นส่วนจำกัดสิริเจริญจันทบุรี ศูนย์ผสมสีคัลเลอร์ดีไซน์เซ็นเตอร์ โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สาม สอง สอง แปด เจ็ด แปด